สวัสดีครับ อย่าพูดแทงใจดำให้เขาเจ็บ อย่าว่าเหน็บให้เขานั้นเร่าร้อน ไมตรีที่คบกันทุกวันนี้ใช้เงินปั่นผันเป็นไมตรี สวัสดีครับ ความดีที่เราทำปรากฏอยู่ตรงหน้า มันไม่เคยย้อนมาฆ่าคนในภายหลัง สวัสดีครับ รักคนอื่นมาก็ต้องมากมายครับ อย่าไปคิดทำลายโดยการไม่รักตัวเอง สวัสดีครับ เวลาผ่านไปไม่ค่อยคิด พอหวนกลับมาคิดทำดี นี่ก็สาย สวัสดีครับ คำพูดมันคมยิ่งกว่ามีด พูดดีก็ส่งเสริมเพื่อน ถ้าพูดเลอะเลือน มันก็ฆ่าเพื่อนได้ อันนี้เป็นเรื่องจริง สวัสดีครับ ผิดแล้วไม่ยอมรับผิด มันเป็นเครดิตของนักเลง สวัสดีครับ คนเราพอทำผิดแล้วครับ จงคิดให้หนัก อย่าผลักภาระไปให้คนอื่น สวัสดีครับ สีผ้ายังตกหล่น เกิดเป็นคนนะหรือไม่ตกใจ